และตอนนี้เราก็มากันอีกแล้วโอ้โหมากันอย่างไวนะโฟกัส
โหใช่โห
วันนี้เราจะมาแกะกล่องอะไรเบบี้ทรี
ใช่ค่ะทุกคนแต่เบบี้ทีอันนี้จะเป็นโอ้ยไม่รู้จะคนแต่เบบี้ทรีเวอร์ชันนี้จะเป็นเอ่อสัตว์เลี้ยงผสมกับผลไม้
โอ้ยนี่มีแล้วเนี่ย
คือนี่เลยพี่พิมจะเป็นหน้าตาของสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะแบบอยู่
หมูกับอะไรเนี่ยหมูกับพีชป่ะเนี่ย
พีชแล้วก็มีเป็ดนะทุกคนคือ
หมูกับลูกพีช เป็ดกับ
สัตว์ต่างๆจะอยู่ในรูปแบบของผลไม้เองค่ะทุกคน
อ่าลองดูนะวันนี้มีทั้งหมดแปดกล่องใช่ไหม
ใช่
ซีเคร็ด จะแตกหรือเปล่า
ต้องมีสักกล่องอะ ซีเคร็ด นะทุกคนที่ผมก็อยากได้ ซีเคร็ด นะนี่ทุกคน
เออ
โอ้ยขอโทษได้ไหม
ไม่
ซีเคร็ด มีสามตัวนะทุกคน
เราก็ได้สามตัวเลยเดียววันนี้
จะมีเป็นอะไรแก้มังกรที่จะแก้มังกรอยากได้
โกหก
อันนี้อะไรสักอย่างเอ้ยไม่ไม่รู้นะ
โอเคไม่มีไม่มีกี่แบบแปดแบบปะ
มีแปดแบบนะคนมี ซีเคร็ด สามตัว ซีเคร็ด มันเหมือนมีไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
อ่ะไม่รู้แต่มาดูกันนะวันนี้เพราะว่าวันนี้เราจะเปิด ซีเคร็ด ให้ดูนะครับทุกคน
เริ่มก่อนเลย
เปิดอะไรกันนี่นี่ดูกล่องนี้มันมีความที่แบบว่าเบี้ยวๆนะทุกคน
เฮ้ย เบี้ยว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 
ใช่ อาจจะแบบว่าแพ็ค ซีเคร็ด มาแบบรีบเกินอะไรอย่างเงี้ย
รีบแบบรีบจัดเลยอ่ะแกะอันนี้รอแล้วกัน
เออ คือคือดูง่ายมากเลยว่าอันไหน ซีเคร็ด นะครับกล่องมันก็จะเป็นแบบเบี้ยวๆอย่างเมื่อกี้นะ
เออ ถ้าเปิดถ้าเปิดมันไม่ใช่ ซีเคร็ด อ่ะ
ซีเคร็ด อ่ะรอดูรอดูรอดูนะครับทุกคนผมยังไม่รู้นะมีอะไรบ้างอ่ะ
ซีเคร็ด ใช่ไหมโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้ นะ ฮะ
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เอ๊ะ
กินเหมือนกล้วยเลย มีปะไม่มีเหรอหนึ่งสองไป
มี นั่นไงเกล็ดเป็นกล้วยไม่ใช่เป็นกลิ่นเหรอ
เฮ้ย เออ กินเหมือนกล้วยเลยใช่ไหม
ฮะ เออใช่
กัดแยกไม่ออก
เออมัน
ก็ไม่ตรงมารู้
กลิ่นมันเหมือนอันนั้นนะเหมือนเยลลี่อ่ะเคยกินไหมเยลลี่
แต่เหมือนปิกาจูเลยอันนี้เป็นกล้วยกับกระต่ายนะ
ไอ้อะอ๋อใช
อันนี้เป็นกล้วยกับก่ระต่ายนะครับทุกคนดูน่ารักมากซึ่งเป็นตาแบบว่ากิ้งแบบซ้ายขวาแล้วก็มีหัวโนและมีมือด้วยนะทุกคน
ไหน ไหนบอกว่าเป็น ซีเคร็ด ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อนี่ล้อเล่นล้อเล่น
แสดงว่าไม่ใช่นะครับทฤษฎีเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับผมอ้าวลืมโชว์การ์ดอันนี้การ์ดเป็นอย่างนี้ เฮ้ยไม่อยากลองดมก่อนอ่ะแล้วไม่ลองเดาได้ไหม
อยากได้แก้วมังกรเอ้ยเดี๋ยวลองเดากันดีกว่าว่าจะเป็นกลิ่นอะไรแบบจะได้มีความแบบ
เออ เพื่อเมื่อกี้พิมพ์ฟุกนะทุกคนเมื่อกี้
เออเนาะ เออมามาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่านะในของโฟกัสนะ
เดี๋ยวฉีกแบบแง้มๆก่อนนะ
เงียบเงียบเงียบ
อืม อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู ดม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  เอายังเอายังเอายัง ให้ขอดมบ้าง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 
กลิ่นเหมือนลูกพีชเลย ลูกน่าจะเป็นลูก
มันไม่แยกไม่ออกอ่ะเนี่ยไม่รู้อ่ะอ่ะลองดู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 
เหมือน เหมือนลูกพีชเลยอะ เอานะ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
อ่ะมั่วแล้วมั่วไม่ใช่แล้วมั่ว อันนี้เป็นส้มปะ
<laughs> ไอ้ส้มเหรอ
เออ
ใช่เหรอ เฮ้ยเอ้ยแต่อันนี้เอาไม่ใช่เดาไม่ถูกนะทุกคนไม่เป็นไร
อ่ะแสดงว่าทฤษฎีในการอ่าดมกลิ่นก็อาจจะมั่ว
ไม่ไม่ไม่เออแบบอาจเอ้ยอาจจะเราอาจจะมีถูกก็ได้นะ
อาจจะคิดเอง โกหก
อ่ะดองดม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 
อ่ะลองดมลองดมลองดมมาอีกทีดี
ดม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  อะไรมาช่วยกันทาย
เฮ้ยอันนี้มันมันหวานอะกินแป๊บนึง
อ่ะมา
แป๊บนะ
ขอดมหน่อย
สตรอสตรอเบอรี่เหรอ หรือแตงโม เปิดเปิดเปิดหนึ่งสอง
อันสอง เฮ้ยลูกพีชนะคะ
อันมั่วแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดเองคิดเองนะครับเฮ้ยแต่ตาเป็นตาร้องไห้ด้วยทุกคน
ไหน
นี่
เออใช่อุ้ยแต่กลิ่น กลิ่นหอมนะ
มีหางหมูด้วยอ่ะ
หางหมู
<laughs> หางหมูครับหางหมู
หางหมูนะทุกคน
น่ารักมากเลยทุกคนน่ารักมากครับผมแล้วก็จะมีการ์ดด้วยนะครับทุกคน นี่เอ้ยโอ้ยแต่ตานี่สวยมันมีตาชมพูด้วยเหรอ ดูดิเห็นไหม
นะ อยากดูอะ
เนี่ยตาชมพูอย่างเงี้ยมีด้วยเหรอ
ไม่น่ามีนะ
ถ้าเกิดมันมีนี่ถือว่าหายากเลยนะเพราะมันมันเป็นตามสีของมันใช่ไหมตาบางอันอะในแบบตามการนี้ก็เป็นแบบตากิ้งก็อันนี้ก็ตากิ้งอะ
น่าจะว่าหายาก กลิ่นเหมือนบลูเบอร์รี่เลย
เฮ้ย
กลิ่นเหมือนบลูเบอร์รี่เลย
อ่ะอ่ะบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ คิดไม่ออกแล้วอ่ะ
อ่ะห้ามอ้าว
เฮ้ย ยังไงยังไงหรือความจริงแล้วจมูกเรามีปัญหาหรือเปล่าหรือยังไงครับเนี่ย
บลูเบอร์รี่อุ้ยแม่เราไม่เคยมีตานี้เลยทุกคน
เฮ้ย ตายังสวยเลยตาคอลเลคชันใหม่หรือเปล่า
ตาแต่ใช่แล้วทุกคนเนาะใช่มีชมพูมีแบบวิ่งวับวิ่งวับนะคะทุกคนแล้วแบบเป็นตาสีดำโอ้โหน่ารักที่สุดนะคะทุกคนและตรงแก้มนะคะจะเป็นสับปะรดโอ้โห
แต่เป็นมีสีฟ้าๆข้างในด้วยแล้วก็แบบเป็นแบบเหมือนบาร์โคเวอร์เลยทุกคนสวยมากเลยมีแก้มทุกคนสวย เฮ้ยไอ้ตันเราเคยมีหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย
สุดยอด ว้า
เยี่ยมไปเลย
นี่ นี่เป็นบลูเบอร์รี่นะคะอยู่ในร่างของหมีโครา
อันนี้เป็นอะไรเป็นสัตว์อะไร โคอาล่ามัช
แย่ตอนนี้ ซีเคร็ด ยังไม่ออกนะทุกคนแต่ไม่เป็นไร
นี่ไง
ซีเคร็ด อยู่ในมือ
ซีเคร็ท อยู่ในมือผมนะครับ ผมแล้ว
โอ้ยกล่องนี้บวมๆแปลก
มันจะมีแล้วนะเชอร์รี่มีอะไรอีกไม่รู้นะทุกคน
ตอนนี้เราเหลือแก้มโอ้ยอยากได้แก้วมังกรอะอยากได้แก้วมังกรใช่เหรอ
เฮ้ยเชอร์รี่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  <laughs> เชอร์รี่เชอร์รี่
อยากได้แก้วมังกรอะ
แก้วมังกรเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ ลอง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 ดมกันเอ้ย ไม่รู้อ่ะ
กินเหมือนสตรอเบอรี่เลย
อ่ะหนึ่งสอง <laughs> มั่วหมดละ
ลูกแพรป่ะใช่ไหมลูกแพรอุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่อะโวคาโดอะโวคาโดหรือเปล่า
อันนี้ดึงได้เหรออ๋อไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรคืออะไร
ไหนดึงได้เหรอ อะโวคาโดเปล่า
อะโวคาโดเหรอโอเคอะโวคาโดก็ได้
ผมคิดว่าน่าจะเป็น
อะโวคาโดอยู่ในร่างวัว
อันนี้วัวเหรอ
ใช่วัว
นี่ดูหน้ามันนี่นี่น้องวัว
ดูวัว
แล้วก็มีหาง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 
ร้องร้องให้ฟังหน่อย
มอ
โอเคมาค่ะทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันเลยตาตานะคะตาจะเป็นตาร้องไห้
มอ เออลืมบอก
แล้วตรงแก้มก็จะเป็นแมวนะคะแล้วก็มีกระดูกนะทุกคนมาต่อกันเลยดีกว่านะคะจะไม่รอช้า
โอ้ เฮ้ยเราจะเปิดครบแล้วมั้งเนี่ยเหลืออะไรอะเหลือสตรอเบอรี่นะทุกคนสตรอเบอรี่แก้วมังกรแล้วก็ใครอะ
เดอะสตรอเบอรี่ อยากได้แก้วมัง
อันนี้แก้วมังกรใช่ไหม
อยากได้แก้วมังกร
มันเปิดให้นะ
อาจจะยับกล่องหนึ่งนะคะไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหไม่ไม่ยับสองกล้องแล้วตอนนี้
<laughs> มาโฟกัสดาวเลยเฮ้ย
โอ้โหอันนี้
ไม่แน่อาจจะเป็น ซีเคร็ด ถ้าได้ ซีเคร็ด นี่คือแบบ
ทำไมได้ซีเคร็ดแล้วจะทำไม
กลิ่นเหมือนเชอร์รี่เลย กลิ่นเหมือนเชอร์รี่เลย
จริงเหรอ
เอ๊ะค่ะ โอ้ยแอปเปิ้
เฮ้ย ดูตาดิดูตา
ลมีตาสองสีนะคะตาสีแดงจะเป็นแอปเปิ้ล
เราเคยมีไหม
ไม่เคยมีนะทุกคนตาสีเขียวจะเป็นนี่ไปแบ่งเลย
เฮ้ย นี่มีแบบตาในข้างนี้ยังยังไม่สุก
กลิ่นเหมือนเชอร์รี่เลยไม่เป็นไรสีแดงเหมือนกันให้อภัยได้ อืมหอม
ไปกินนี้เหมือนทุเรียนเลย
ใช่เหรอมีเหรอ อันนี้ตอนนี้เหลืออะไรอ่ะเหลือสตรอเบอรี่กับแก้วมังกรอยากได้แก้วมังกรอ่ะ
โอ้ไม่แอบดูไปแล้ว
ได้ได้ละ
สตรอเบอรี่
ว้า
เฮ้ยตามันสวยนะนี่ตาชมพูไงทุกคน ไอ้ตัวอะไรลืมบอกเลยอันนี้เป็นไก่เอออันนี้ไก่
อ๋อมันคือไก่นะคะไม่มีอะไร
สตรอเบอรี่ไก่เออแล้วก็นี่ก็เป็นการ์ดนะครับเอ้ยแต่เป็นตาร้องไห้แต่ตานี้เป็นตาสีชมพูว่ะสวยมากเลยทุกคน
ไก่ อยากได้ซีเคร็ท อะขอ ซีเคร็ท เชอรี่นะคะ
เปิดดีกล่องสุดท้ายแล้วทุกคน
เราตอนนี้เหลือแก้วมังกรแล้วก็ ซีเคร็ท นี่มันรู้กันว่าเราจะได้
ใช่ครับ
ซีเคร็ท เปล่าถ้าได้ ซีเคร็ท กรี
กินเลยปะ
กรีดมีกรีดอะตอนนี้มีกรีดละ
อ่ะ เดี๋ยวกรีดแตกนะอันนี้
เจ็บอีกอะ มาเฮ้ยอันนี้ใหญ่นะ
อันนั้นเท่ป่ะอันนั้นเท่ป่ะเท่ป่ะ
ฮะ
เท่ไหม เท่อะหล่อเท่อะ
เห็นแล้วอะโหสีแบบแจ่มมาแต่ไกลเลยอะ
จริงเหรอนั่นแสดงว่า
นี่เฮ้ย
มันคือ ซีคูดเฮ้ย เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะเอาแก้วมังกร
แก้วมังกรนะคะแก้วมังกรนี้เฮ้ยด้านหลังก็ตาจะเป็นตาร้องไห้หัวจะเป็นสีชมพูอ่อน
สวยอ่ะเนี่ย
อ๋อแล้วทุกคนวันนี้พวกเราก็ไม่ได้ ซีเคร็ท เหมือนเดิม
โอ้โหเสียดายมากนะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเพราะอะไรเรายังมีกล่องหน้าอีกนะครับผมในเมื่อเขายังไม่หยุดผลิตก็
ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่เราก็ไม่หยุดซื้อด้วยนะคะเราก็ต้องมานั่งแกะแต่แต่เราใช่
จนกว่า จนกว่ามันจะหมด ไม่เราก็แกะได้เรื่อยๆ เพราะว่าเพื่อนๆก็ชอบใช่ไหมล่ะ
มันสนุก ใช่
มาเดี๋ยวครั้งหน้านะเราจะแกะยี่สิบกล่องพร้อมกันเลย
อ่ะยี่สิบของกันคลิปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่มีนะทุกคนอ่ะนะคะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ไม่มี ไม่มี
subscribe ให้เรานะคะทุกคน
ครับผม
สวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน